ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ อีฉันว่าตาชาญแกเมาค่ะ เมาข้าวขาหมูเป็นพิเศษ ลองดูสิ่งที่พ่อทำกับลูก ตะโกนถามลูกว่าเกลียดพ่อเรื่องอะไร ทั้งที่ลูกได้รับแจ้งว่าพ่ออาจจะไม่สบาย ให้ช่วยไปดูหน่อย แต่พอมาดูแล้วพ่อบ้าโซเชียล ด่าลูกอวด FC ซะงั้น ดิฉันถามจริงๆ ใครไปเป่าหูพ่อหรือเปล่า เลี้ยงพ่อกันยังไง ให้ก้าวร้าว เกลียดลูกตัวเอง แต่ไปขอโทษ ขอบคุณคนอื่น เห็นแบบนี้แล้ว ที่มีไอ้หมูตอนมาเล่าว่ายายด่าตา คิดเอาเอง ใครแสบ ใครบ้าโซเชียล ใครไปหายายเพื่อจะยั่วยุให้ยายด่า และอัดคลิปมาประจานแบบนี้ แบบที่แอบทำที่โรงพยาบาลดูกันเอาเองค่ะ สมพรอย่าด่าว่าอีฉันประจานพ่อคุณนะคะ เพราะเวลาคนอื่นด่าแม่ คุณประจานแม่คุณ คุณยิ้มแร่รื่นแอบเชียร์น่าสมเพชจริงๆ คลิปนี้พ่อคุณถ่ายเอง ลงเอง เปิดสาธารณะ พ่อคุณประจานตัวเอง ดิฉันแค่นำเสนอข้อมูลข้อเท็จจริง และปกป้องศักดิ์ของยายสมควร แม่จุดๆๆที่คุณไม่เคยคิดจะปกป้อง ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่าแกคงโดนทำของใส่แน่ๆ ถัดมานะครับบอกว่าอาจจะถูกใจอีจุดๆๆก็เป็นได้ สิ่งที่ขาหมูมันจิ๊บจิ๊บถ้าเทียบกับสิ่งที่อีเต้ไอ้จุดๆๆด่าทั้งแช่งยายสมควรซ้ำๆ เพราะด่ายังไงเถิกไม่สนใจ ถัดมานะครับบอกว่าตาเอ้ย เสียแรงที่อุตส่าห์สงสาร ตาใจแตกยิ่งกว่าเด็กๆอีก คนอื่นน่ะมันไม่ได้หาให้ตากินไม่ได้ดูแลตายามแก่เฒ่าเด้อ มีลูกๆหลานๆน่ะที่จะอยู่กับตา ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับคำให้การของซากศพในคดีฆาตกรรม พยานปากเอกที่น่าเชื่อถือที่สุดคือซากศพ เพราะนอกจากจะบอกเล่าเหตุการณ์ได้ว่าตายอย่างไร ตายเมื่อไหร่ ตายที่ไหน พยานปากซากศพนี้ไม่ใช่แค่พยานบอกเล่าทั่วไป แต่เป็นนิติวิทยาศาสตร์ที่สามารถพิสูจน์ได้ทันที สิ่งที่บอกเล่านั้นเท็จจริงประการใด ในขณะที่พยานปากอื่นนั้นสามารถให้การเท็จหรือให้การปกปิดบางส่วน และกระทั่งกลับคำให้การได้ดังนั้นสิ่งที่ซากศพเปิดเผยนั้น จึงมีน้ำหนัก ที่ศาล จะให้ความเชื่อถือมากที่สุด เมื่อรู้เช่นนี้แล้วนักวิพากษ์วิจารณ์คดีทั้งหลายหากไม่ฟังคำให้การของซากศพแล้วจะทำให้ไม่สามารถเข้าใกล้ผลคดีจริงได้เลยเพราะในการพิจารณาจริงนั้น สำนวนของเจ้าพนักงานสอบสวนสืบสวน ย่อมยึดตามที่ศพ ให้การผ่านการชันสูตรพลิกศพ การไม่เชื่อ เวลาเสียชีวิตตามสำนวน จึงเป็นเรื่องตลกว่านักวิเคราะห์เหล่านี้เอาคุณภาพไหน มาระบุว่าเด็กเสียชีวิตในวันที่ 11 วันแรกที่หายไป อาจจะเป็นตอนบ่ายๆแล้วมีการนำศพขึ้นไปอำพราง คดีตอนค่ำทั้งที่ ตามระบุผลชันสูตร โดยแพทย์ระบุเวลาเสียชีวิตตามสภาพศพ และอ้างอิงหลักวิชานิติวิทยาศาสตร์ ว่าน่าจะเสียชีวิต 24 ชั่วโมงก่อนพบศพนั่นคือวันที่ 13 ราวๆ 1 ทุ่ม แต่ช่วงเวลา ที่ระบุในสำนวนจริงๆคือ 12 บ่ายๆถึง 13 บ่ายๆเพราะใช้หลักการ กีฏวิทยาด้วยการใช้ขนาดตัวหนอนที่พบในศพมาระบุ แต่ทีนี้ขนาดตัวหนอนจะขึ้นกับสภาพอากาศและชนิดของแมลงวันและยังต้องคำนึงถึงว่าแมลงวันสามารถหยอดไข่ขาว ได้ก่อนเสียชีวิต ยกตัวอย่างกรณีผู้ป่วยติดเตียง อีกทั้งการ ระบุ เวลาเสียชีวิตจากตัวหนอนนั้น ไม่ได้กระทำโดยตรงแต่กระทำผ่านภาพถ่าย ทั้งหมดนี้ ทำให้เกิดความคลาดเคลื่อนได้มากดังนั้นเวลาที่ทางผู้เชี่ยวชาญเชื่อถือมากคือ 11 บ่ายแก่ๆมากๆนอกจากนี้ ซากศพยังให้การว่าที่พบศพบนเขานั้น เกิดจากการเดินขึ้นไปเอง ดูจากร่องรอย แผลกรีด เกี่ยวของกิ่งไม้ รอยบาดของใบไม้ เกิดขึ้นก่อนเสียชีวิตจึงมีรอยเลือดซิบ ที่แผลที่บาดแผล และการวิเคราะห์เรื่องตายข้างล่างและแบกขึ้นเขา เอาไปอำพราง ถูกแย้งด้วยปากคำของซากศพ เกี่ยวกับรอยเลือดตก หลังความตายที่เข้ากันได้กับท่านอนตายและสภาพแรงโน้มถ่วงณจุดพบศพ หากตายข้างล่างตอนบ่ายแล้วค่อยเอาไปทิ้งทีหลัง เลือดที่ตกเกิน4ชั่วโมงแล้วจะแข็งตัวไม่เคลื่อนย้ายแล้ว และไม่ควรมีร่องรอยบาดเกี่ยวอีกทั้งการผุพองที่เท้าดังนั้น ความพยายามจะ เลื่อนเวลาตาย มาเป็นวันที่ 11 แบบนิทานไอซอเพื่อจะโยงเรื่องไปที่ไอหนุ่มรถไถนั้น ไม่น่ารับฟังทั้งสิ้น และถึงพยายามร่นเวลามาก็ไม่ทำให้ชัยพลพ้นผิด หากจะช่วยจำเลยชัยพลทางเดียวที่จะเข้าท่าที่สุดคือต้องยอมรับและพิสูจน์ว่า เดินหลงขึ้นไปเสียชีวิตเอง ส่วนเรื่องที่ฝ่ายโจทก์ตั้งว่า มีแต่คนใกล้ชิดที่จะพาเด็กไปได้ ดิฉันถามพวกวิเคราะห์คำหนึ่งว่า ปลาส้มสนิทไหมคะ อยากชนะคดีจำเลยต้อง บอกพวก เจ็ดจังไรบานน่ะหยุดใส่ร้ายพ่อแม่เด็กแล้วหันมาสนใจแก้คดีตัวเอง หาหนทางวิเคราะห์ที่เกิดประโยชน์จริงจังมากกว่านั่งมโน ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่จากทางกลุ่ม Facebook FC ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ สมพรชัยพลอย่าใจดำนักเลย นี่ต้องให้ทนายรัชพลไลน์ไปขอร้องช่วยตั้งทนายใหม่ให้เสร็จสิ้นเสียทีไม่อย่างนั้น ผมก็ต้องเดือดร้อนเดินทางไปมุกดาหารอีกในวันที่ 8 มีนาสมพรตอบแบบคนใจดำก็ไปแต่งแล้วไงตอนต้นเดือนนี่ ตกลงแกล้งเขาใช่ไหม เขาแจ้งปาว่ามันยังไม่สำเร็จเพราะ แต่งแค่จำเลยที่ 1 แกล้งไม่แต่งจำเลยที่ 2 และทำทองไม่รู้ร้อน ใครจะเดือดร้อนยังไงเวรกรรมมันถึงสนองไม่จบไม่สิ้น เพราะสองคนผัวเมียไม่มีความจริงใจให้ใครเลยจริงๆเลือดเย็นสุดๆซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่า มันตั้งใจแกล้งทนายชุดเก่าครับถัดมานะครับบอกว่า เขาติด ดูรถใหม่อยู่ค่ะ ยังไม่ว่างไปธุระที่ศาลให้ทนายต้องรอ ให้เขาได้รถใหม่อีกคัน จะได้ขับรถใหม่ ไปจัดการธุระให้ทนายนะคะรถใหม่สำคัญกว่าทุกสิ่งสมพร ได้กล่าวไว้ ถัดมานะครับบอกว่า นึกแล้วสองผัวเมียนี่น่ะไม่ใช่ชาวบ้านธรรมดา ถัดมานะครับบอกว่า ขอให้พระจงลงโทษคนใจดำให้จงหนัก แกล้งทนายรัชพลใช่ไหม เขาช่วยเหลือมาโดยตลอด จำเลยควรหัดยอมรับความผิดพลาดของตัวเองซะบ้าง ถัดมานะครับบอกว่า คุณทนายใหม่ คุณก็ไม่แนะนำให้ลูกความ คุณทำให้มันถูกต้องวะ ถัดมานะครับบอกว่า จำเลย คงไม่เชื่อว่ากรรมมีจริง ลองนึกนึกดูว่าทนายใหม่เห็นวิธีการ ดูแลทนายชุดเดิม แบบนี้ จะคิดได้บ้างไหมว่า ตนเองกำลังทำงานให้กับคนแบบไหน จะโดนเข้ากับตัวเองในวันข้างหน้า เข้าบ้างไหมหรือไม่ และจะเตรียมรับมือไว้บ้างหรือเปล่า หรือจะดูจากทนายออ่าง ที่เคยวิจารณ์จำเลยไว้ เอามาใช้ประกอบการตัดสินใจ ฮ่าฮ่า น่าคิดเหมือนกันเนาะ